หาหัว หู ที่นี้มันที่ไหนวะเนี่ยพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งหลายตอนนี้ สัตว์ดีคนแปลกหน้ามานี่เลยมาตัดไม้เลยไอ้หน้าตุ ตอนนี้เราอยู่ในที่โล่งแจ้งคาดว่าจะมืดในไม่ช้าเพราะงั้นเราต้องสร้างบ้านให้เสร็จก่อนเวลาหลังจากนั้นมึงไม่ปักสัตว์ขึ้นไงวะต่อไปเราจะต้องตัดหญ้าให้พื้นที่แถวนี้เหมาะกับการสร้างบ้านมากที่สุดและเราก็ต้องทำทั้งหมดก่อนตะวันตกดินไอ้หน้าไม่อะไรเรามาดูความคืบหน้ากันหน่อยดีกว่า นี้ที่ทำอยู่ไปได้ดีใช่ไหม โอเคเยี่ยม เอาล่ะเรามาดูผลลัพธ์กันหน่อยดีกว่า
Boy, what the hell, boy?
มึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ ยอดเยี่ยมมากเลยทีนี้เราก็ได้บ้านสุดสวยงามมาแล้วหนึ่งหลัง หึมหมู่บ้านข้างๆค่อยไปสำรวจพรุ่งนี้เช้าดีกว่า ว่าแต่ไอ้เสื้อฟ้าไปนอนไหน มึงออกไป เวรกรรม เราต้องดับไฟก่อนจะไม่ทั้งหลัง ชีวิตนั้น มีอะไร
หยุดเดี๋ยวนี้เลยจะไปไหน จะไปไหน จะเข้าเมืองนี้มีหนังสือรับรองยัง
ไม่ทราบว่าพวกเราขอเข้าหามีอะไร โอ้ ว่าแต่ไปหามาจากไหนเนี่ย ยอดเยี่ยมมากเลยทีนี้เราก็ได้บ้านสุดสวยงามมาแล้วหนึ่งหลังนะพี่น้องประชาชนช่างมันเถอะ ขอเปิดดูหน่อย เอาไป ว่าแต่คุณไปไหนน่า
อย่าถามมาก
อ๋อเอาหนังสือไปตรวจใจเย็นๆพวกคุณไม่ต้องตรวจเข้มก็ได้มั้งเหยียดแค่อะไรวะเนี่ย โอ้พ่อเหล็กรูปหล่อร่างกายแข็งแกร่งขนาดนี้ไม่ทราบว่ามีของใหญ่สำหรับผมไหม
ครับ
ไอไอ
ผมมาเอาหนังสือคืน ตอนนี้คุณเข้าเมืองได้แล้ว ผมไปละ
ผมจะล่าหมีตัวนี้ด้วยปืนไรเฟิลยาวสามสิบกิโลเมตรเอาล่ะ ล่าสัตว์นี้มันสนุกจริงๆเลย
หยุดการกระทำอันชั่วช้าของคุณซะ คุณเห็นหมูพวกนั้นไหม นั่นคือหมูที่คุณพรากลูกและครอบครัวของมันไป คนไม่ควรจะไปฆ่าสัตว์ คุณรู้ไหม ทีนี้คุณเข้าใจหรือยังว่าสัตว์
หยุดก่อน หยุดก่อน ได้โปรด หยุดก่อน ขอร้อง เอ็น พี ซี ไม่ใช่สัตว์ ได้โปรด เอ็น พี ซี ไม่ใช่สัตว์
เรามาพักกันหน่อยดีกว่า
That shit is fucking trash, dog.
มึงรอดตัวไปนะไอสัตว์ โอ้เพชร ในที่สุด ทำไมขุดยากจังวะ
หนึ่งอาทิตย์ผ่านมา เราได้เจอเพชรที่ไม่สามารถขุดได้ก้อนใหม่ และวันนี้จะเป็นวันที่เราขุดมันได้ นายครับ เราพร้อมแล้ว เราได้รวมสี่สุดยอดนักขุดมาไว้ในมือเราแล้ว และคาดว่าจะสำเร็จ
เริ่มเลย
เริ่มเลยนะครับ
ไม่มีเวลาให้เสีย
โอเคครับ
เริ่มปฏิบัติการได้ โปรดจำไว้ ขุดให้พร้อมกันเพื่อความเสียหายสูงสุด และให้ไวที่สุด ให้แรงที่สุด นี่จะเป็นเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น โปรดจำไว้ ขุดให้พร้อม เร็วและแรง
ขอโทษอย่างยิ่งครับ
เจอแล้ว เตรียมขนย้ายเลย เราได้ศึกษาอย่างละเอียดว่าเพชร ถ้าทำลายไม่ได้เราก็ขนย้ายได้ ถึงเวลาแกะและเตรียมย้าย ได้ไงวะ นี่คือ creeper ที่แข็งแกร่งที่สุด ร่างกายนี้ฝึกมาหนักจนไม่สามารถระเบิดได้ แต่ทุกหมัดที่เขาต่อยนั้น ร่างกายนี้ฝึกมาหนักจนไม่สามารถระเบิดได้ ทุกหมัดที่เขาต่อยนั้นระเบิด คุณครับช่วยแสดงกายกรรมให้ดูหน่อย ว้าวสุดยอดไปเลย ใครจะมาแสดงต่อได้วะ งั้นโชว์ให้ดูหน่อย สงสัยต้องยกเลิกงาน อะไร เราจะต้องจะเอาอะไรอีก เรื่องของมึงเลย กูแสดงเองก็ได้ วันนี้เป็นวันที่ดี เค้กนี้อร่อยมากใช้ไหมแกะ
I'm over here stroking my dick. I got lotion on my dick right now. I'm just stroking my shit. I'm horny as fuck, man. I'm a freak, man. Like, for real.
คุณครับ ผมต้องการ ผมต้องการความช่วยเหลือ ผมต้องการความช่วยเหลือ พอดีโต๊ะที่อยู่ตรงนั้นมันพัง พอจะช่วยซ่อมได้เปล่า
ได้เลยเดี๋ยวจะช่วยซ่อมให้ ไหนดูหน่อยสิ ขอเวลาแป๊บนะ
ได้เลย
จากที่ดูนะ ดูจากลักษณะของเหยื่อ คาดว่าน่าจะตาย และขอถามอะไรหน่อยนะ หัวอยู่ตรงไหน และดูจากรอยเลือดที่เป็นทางแบบนี้ คาดว่าคนฆ่าน่าจะยังไปไม่ไกล
สวัสดีครับผมเป็นคนดีมีอะไรให้ช่วยไหมครับ
คือผมว่า ผมว่าไม่ต้อง
เอาดิ
นี้มึงบ้าหรือไง นี้ดูยังไงมันก็เป็นคนฆ่านะเว้ย
ก็เขายังไม่ได้ทำอะไรนี่
ไม่ได้ มันไม่ใช้ งั้นมาลองนี้ คุณเห็นมีดนี้คุณรู้สึกยังไงบ้าง
ผมรู้สึกอยากจะฆ่าพวกคุณสองคนมากครับ
เขาคงพูดเล่น
มึงเล่นอะไรไม่เข้าเรื่อง
เดี๋ยว
มาเป็นสืบได้วะ
เดี๋ยว ไอหมออาคมที่กูต้องแกล้งเนียน เพราะมันมีปืน เดี๋ยวมันจะยิงเรา
โอ้ย โอ้ นั้นมันลูกค้า
ส่งเงินมาซะ
ผมไม่มีเงินจริงๆครับ ยังไม่ได้ลูกค้าสักคนเลย ไม่เป็นไรต้นไม้กูก็เอา
No, God! No, God, please, no! No! No!
น่ากิน เดี๋ยวกลับมาอีกนะจ๊ะ ฉันไม่เหลืออะไรแล้ว แต่ฉันยังไม่ยอมแพ้ เหลือแค่สองต้นเอง ให้ตายสิ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
ถ้าขยับจะปาดขมับและคอ
ไม่อยากจะเชื่อมันตั้งร้านที่เดิม
กูบอกแล้ว นี่คือเงินฉุกเฉิน ดีที่มันไม่เจอ ลุงขอปืนกระบอกดิ
มันเอาของไปไม่หมดว่า
ดีเลยเอาดิ ไม่ต้องเอาไปก็ได้มั้ง
นี้เราปล้นมาได้เยอะเลยเนอะ
มึงปล้นมาทั้งร้านไง
ก็จริง ไอคนนั้นโคตรโง่เลย
ใช้เลย
ไปปล้นมันต่อไหม เอาดิ
ว่าไง
เชิญเลยครับ
ดีมากไอ้หนู
วันหลังจะมาใหม่นะไอโง่
มึงไปรอดแน่
เดี๋ยวมันไม่ง่ายไปเปล่าวะ
ปกติก็ง่ายนี้
แปลกๆ เดี๋ยว
ทิ้งเค้กหนีเร็ว
อะไรนะ
ชิบหายแล้ว ของกูไม่มี เพื่อนกูก็ตาย มึงพอใจยัง
แอปเปิลครับ ขายแอปเปิลครับ
ลุงครับ ลุงครับผมอยากได้แอปเปิลผมขอเหมาทั้งร้านได้ไหมครับ
ก่อนจะซื้อมึงมีตังค์หรือเปล่า
เดี๋ยวโชว์ให้ดู
เชิญเลยครับ
โอเค แอปเปิลของคุณอร่อยมาก ขอบคุณ
ทำไมเขามีเงินเยอะจังวะ
เดี๋ยว คุณครับ คุณ
คุณหยุดก่อน คุณทำเงินเยอะขนาดนี้ได้ยังไง
เป็นนักกินไง ตามมาสิ เรามาถึงแล้ว นี่คือบททดสอบที่บริษัทผมเตรียมไว้ให้คุณ
กินแล้วจะรวยหรอ
ใช้คนชอบดูของแปลก
โอเคของแปลกของถนัด
มึงทำได้ไงวะ ช่างมันเถอะ ที่จะบอกคือ ถ้าคนดูเยอะเท่ากับโฆษณาเยอะ และโฆษณาเยอะเท่ากับเงินที่เยอะขึ้นไงล่ะ แต่ถ้าดูจากสภาพแล้ว เรารวยเลยแน่
ใครบอกว่าเรา
อะไรนะ
มีแค่เสียงเพียงคนเดียวโว้ย
ตอนนี้ผมได้เป็นสุดยอดนักกิน ทำคลิปนี้ก็รวย ทำคลิปนั้นก็รวยขึ้นไปอีก มันหยุดไม่ได้แล้ว เรามาชิมฮอทดอกกัน รสชาติดีเต็มสิบ โอเค คัด
ตอนนี้ยอดขายสินค้าพุ่งเกินร้อยครับ
ดีมากทำต่อไป ซูชิแสนอร่อย
ท่านครับ ท่านครับ
ท่านครับ
มีคนมาหาครับ
นี้มันอะไรวะเนี่ย
สวัสดีครับ ผมมาท้าคุณให้กินไก่ที่ใหญ่ที่สุดในโลก คุณกินได้
ถอยไป
สนใจจะไปกินอาหารต่างประเทศไหม
เอาดิ ไปเลยไหม ในที่สุดเรามาถึงแล้ว
ผิดประเทศ
ในที่สุดเรามาถึงแล้ว
นี่คือร้านเนื้อที่ดีที่สุดในยุโรปที่ผมสร้างขึ้น และผมอยากจะร่วมมือกับบริษัท
ไหนว่าจะพามากินไง
ไว้ที่หลังก็ได้มา